ประโยชน์ของการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ ลดขั้นตอน ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นในกระบวนการพิจารณาคดี ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี สะดวกสบาย คู่ความไม่ต้องเดินทางมาศาล รวดเร็ว ช่วยให้กระบวนการพิจารณาคดีมีความรวดเร็วขึ้น
วิธีพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ คือการพิจารณาคดีโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น การเข้าร่วมห้องพิจารณาออนไลน์ การยื่นเอกสารผ่านระบบ e-filing หรือ ซี ไอ โอ เอส และการใช้แอปพลิเคชัน Video Conference ซึ่งช่วยให้คู่ความประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี และเข้าถึงบริการของศาลได้สะดวกขึ้น
ขั้นตอนการเข้าร่วมห้องพิจารณาคดีออนไลน์ หนึ่ง เข้าร่วมห้องพิจารณาออนไลน์ คู่ความเข้าห้องพิจารณาตามลิงก์หรือรหัสที่เจ้าหน้าที่ศาลส่งให้ สอง รับฟังขั้นตอน รับฟังข้อควรปฏิบัติและการแจ้งขั้นตอนจากเจ้าหน้าที่ศาล สาม แสดงตน แสดงบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน สี่ สาบานตน พยานสาบานตนหรือกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าศาล ห้า ใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ หากมีเอกสารประกอบคำเบิกความ ให้ใช้เอกสารในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งในระบบ หก นำเสนอเอกสาร คู่ความนำเสนอเอกสารโดยการแชร์หน้าจอ หรือ share screen หรือแสดงต้นฉบับเอกสารทางจอภาพ ให้ศาลและคู่ความตรวจสอบ เจ็ด ลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ หลังพยานเบิกความเสร็จสิ้น คู่ความที่อยู่ในห้องพิจารณา จะลงลายมือชื่อในบันทึกคำเบิกความอิเล็กทรอนิกส์เพื่อยืนยัน
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ โทร ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง หก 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 ห้า เจ็ด